อิจฉาทั้งเอเชีย หลังเจี๊ยบพิจิตรา หย่อนรูปคู่ซุปตาร์หนุ่มคนนี้ จากเพื่อนร่วมงานที่ตอนนี้กลายเป็นเพื่อนกันจริงๆแล้วสำหรับนักร้องหนุ่มบอย พีชเมกเกอร์กับนักร้องนักแสดงหนุ่มหล่อแดนกิมจิ อย่างปาร์คยูชอน ซึ่งบ่อยครั้งที่ยูชอนเดินทางมาเมืองไทย ก็มักจะนัดเจอกับหนุ่มบอยอยู่บ่อยครั้ง ล่าสุดทำเอาแฟนๆอิจฉากันทั้งเอเชียเลยค่ะ เมื่อดาราสาวสวยเจี๊ยบพิจิตรา ได้เผยภาพคู่กับซุปตาหนุ่มหล่อ หลังจากชวนฝ่ายชายมาถ่ายทำคอนเทนต์ลงช่อง YouTube ด้วยกัน พร้อมแคปชั่นระบุว่า วันนี้เรามาทำอะไรกัน ต้องติดตามที่บอยเจี๊ยบ Channel เร็วๆนี้นะคะ ที่สำคัญวันที่ 4 มิถุนายนนี้ ปาร์คยูชอนกำลังจะมีคอนเสิร์ตออฟไลน์แรกในรอบหลายปี Rock Beach You and Your Day Fan Con Celebrate His Birthday Together with Park Yu Chun อย่าลืมไปให้กำลังใจกันนะคะ ท่ามกลางแฟนๆชาวไทย และอีกหลายประเทศเข้ามาคอมเมนต์รัวๆ แถมหลายคนยังเอ่ยทักว่าหนุ่มยูชอนมองเผลอๆก็นึกว่าหนุ่มบอย สามีของเจี๊ยบเลยนะเนี่ย